แร็คหลังคา Suzuki VITARA 3 ประตูสำหรับรถที่ติด roof rack Samurai Japan คันนี้เดินทางมาติดตั้ง แร็คหลังคา SCR-Basket No.9 ให้กับเจ้า VITARA 3 ประตู โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าหล่อมากๆนะคะ เท่มากๆ เห็นไหมคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ SCR-Basket No.9 เนี่ยนะคะ จะเป็นแร็คหลังคาสไตล์ออฟโรดนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วสไตล์ออฟโรดเนี่ยส่วนมากจะเป็นเหล็กใช่ไหมคะ ทางเราได้แหวกแนวออกมาเลยค่ะว่าขอเป็นอลูมิเนียมนะคะ คุณภาพสูงให้กับคุณลูกค้าแป๊บหนาๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะพอติดออกมาเราเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถของคุณลูกค้าเลยนะคะ น้ำหนักเบาใช้งานได้จริงนะ แข็งแรงติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ อย่างรถคันนี้นะคะ Suzuki VITARA 3 ประตูนะคะ พอติดเจ้า SCR-Basket No.9 ไปแล้ว โอ้โห บอกได้คำเดียวค่ะว่าหล่อดุเท่ดูดีไม่ซ้ำแบบใคร มีสไตล์มากค่ะ คุณลูกค้าเลือกตัวถาดได้เหมาะกับตัวรถมากๆเลยนะคะ สายป่าสายลุยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ต้องเป็น SCR-Basket No.9 ทรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แป๊บหนาๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ และสีที่เราใช้พ่นตัวชิ้นงานนะคะ เป็นสี powder coat ภายนอกนะคะ แน่นอนค่ะว่าต้องทนแดดทนฝนแน่นอนนะคะ รับรองได้เลยว่าคุณภาพจุใจจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ คานขวางที่เราให้คุณลูกค้าก็เป็นคานขวางทรง RB03 นะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลม มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ ติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ให้ชมด้านบนค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก แข็งแรงมากนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ กับเจ้า SCR-Basket No.9 นะคะ ไปอยู่บนรถคันไหนก็หล่อโดยเฉพาะกับเจ้าVITARA 3 ประตูคันนี้บอกได้คำเดียวค่ะว่าโอ้โหหล่อเท่ดูดีมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เรามีจำหน่ายสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ หรือจะสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0992825922 หรือ 0969824289 นะคะ หรือจะ add ไลน์เข้ามาปรึกษาพูดคุยสอบถามกันได้ที่ @SCR4x4 ค่ะ อยากได้รถออกมาหล่อๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะ โอ้โห สวยมากๆค่ะ คุณลูกค้าเลือกตัวถาดได้เหมาะกับตัวรถจริงๆค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับเจ้าVITARAคันนี้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ